สวัสดีค่ะทุกๆคน เอ่อ เป็นยังไงกันบ้างสบายดีนะคะ วันนี้พบกับพี่ยีนนะคะ ในเกม Jo's Dream Organic Coffee นะคะ เป็นวันจันทร์ที่สองพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะคะ และเราก็ขายกาแฟเป็นวันที่สอง เรายังไม่ได้จ้างใครมาเป็นบาริสต้าประจำร้านนะคะ แต่ว่า น้องๆจะต้องช่วยพี่ยีนขายนะคะ ต้องช่วยพี่ยีนขายกาแฟ แล้วก็ช่วยดูด้วยลูกค้าเข้ามาในร้านเยอะหรือเปล่านะคะ อืม และก็ อ่าลืมถามเลย น้องๆสบายดีนะ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่สดใสมากเลยนะคะ มีแดดจ้าเลย และ เราจะได้ทำงานเป็นการเริ่มทำงานด้วยความรู้สึกสนุกสนาน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราทักทายกันแล้วเราก็เข้ามาในร้านได้เลย น้องๆเข้ามาเลย มาช่วยจัดร้านก่อนเร็ว โอเคค่ะ วันจันทร์ที่สองนะคะ เราเริ่มขายกันเลย จะมีใครเข้ามา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาแล้วนะคะ มาแล้ว มาแล้ว พี่วินเข้ามาแล้ว น้องๆทักทายด้วย เออ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณพี่วิน เอ่อ ผมรู้ว่าคุณมีเมนูใหม่ใช่ไหมครับ เห็นคุณติดป้ายไว้ ผมรีบนะครับ คุณรีบให้ผมด้วยนะครับ ผมต้องไปรับลูกค้าครับผม โอเคค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าคนสวยทั้งสองคน นั่งเลย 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 เอาละค่ะ เราคลิกที่ เอสเพรสโซ่ แล้วก็ไปคลิกที่คาราเมล เอามาส่งให้พี่วินเลย โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ผมว่าจะนั่งทานที่นี่แหละครับ อ๊บ อะไรครับเนี่ย มีคนเดินตัดหน้าผมอีกแล้วนะครับ เมื่อวานก็มีคนเดินตัดหน้าผมครั้งหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> คุณตำรวจนั่นเอง โอ้ย มีพี่วินมาอีกคนนึงมายืนรอ นี่นาย นายรีบไปที่วินเลย ให้ฉันนั่งต่อ โอ้ ได้ได้ได้ มีลูกค้ามารอนายสองคน โอเคค่ะ เราต้องรีบคลีนนะคะ เพื่อให้พี่คนนี้นั่งต่อ และเราก็เอาครัวซองด้วยนะคะ ได้เลยค่ะ คุณลูกค้า ขอโทษนะคะที่ทำให้รอนาน เอ่อ คุณบุรุษไปรษณีย์คะ อเมริกาโน่ครับ แล้วก็ครัวซองครับผม อ้าว ลูกค้าสองคนไปแล้ว ขอบคุณมากนะคะ โอเค ไปแล้วนะคะ
อะฮะ
อุ๊ย มีคุณตำรวจรออยู่นะคะ เราจะต้องคลีนก่อน แต่ว่าว่าแต่เอา เอสเพรสโซ่คาราเมลส่งให้คุณตำรวจคนนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ่า เขาบอกว่าลูกค้าบางคนนะคะ ซื้อเพื่อไปทานข้างนอกนะคะ ในขณะที่ลูกค้า คนอื่นๆอาจจะ ต้องการที่จะนั่งในร้าน เพราะฉะนั้นเราคลีนก่อนเลยนะคะ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจะไปที่สถานีแล้วนะครับ เอาละค่ะ ตอนนี้ อ่า ผมเอาอเมริกาโน่ครับผม ได้ค่ะ คาราเมลเอสเพรสโซ่ ตอนนี้นะคะมีลูก อ้า ครัวซองหมด เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยินต้องไปเอาครัวซองมาเติมนะคะ โอ้ เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน น้องๆ ทำไงดี โอเค ตอนนี้หมดเวลา หมายถึงว่าเวลามันรันไปจนถึง สุดท้ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีลูกค้าเดินเข้ามาแล้ว เออ สวัสดีครับ ผมไปแล้วนะครับ โอเคค่ะ โอ๊ย เหลือฉันคนเดียวในร้าน ฉันรีบไปดีกว่า โอ้ย ดูวังเวงยังไงก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะมีใครเลย ขอบคุณมากนะคะ โอเคค่ะ ว้าว น้องๆ เราขายได้ เก้าสิบเจ็ด เหรียญแน่ ว้าว โชคดีจังเลย โอเค ตอนนี้นะคะ เราขายลูกค้าไป แปด คน กาแฟไป แปด แก้วนะคะ แล้วก็ขนมกรุบกริบอื่นๆ โอเค อ่า กำไรในวันนี้นะคะ กำไร แปดสิบห้า เหรียญนั่นเอง เพราะว่าเรามีเงินอยู่แล้ว สิบสอง เหรียญในเมื่อวานของเมื่อวานนะคะ รวมกันแล้วเป็น เก้าสิบเจ็ด เหรียญนะคะ น้องๆ โอ้ ดีใจจังเลยอะ โอเค ถ้างั้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเงิน เก้าสิบเจ็ด เหรียญเราจะแบ่งบางส่วนไปลงทุนอะไรบ้างนะคะ น้องๆ โอเค ตามพี่ยินมาเลย ไปไปไปซื้อของกัน เราปิดร้านนะคะ ขายลูกค้าหมดแล้วปิดร้านแล้วก็ไปซื้อของกันเถอะ โอเคค่ะ ตามพี่ยินมา อืม เสียงแห้ง เสียงแหบ เสียงแห้งกันเลยทีเดียว โอเคค่ะ ไปกัน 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 เอ่อ น้องๆคะ เดี๋ยวพี่ยินขอเปิดดูเมนูก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เมนูเรากด ถ้าเราต้องการดูอันไหนเราก็กดไปที่ชื่อของอันนั้นเลย อย่าง ชุด กลุ่ม เอสเพรส เอสเพรสโซ่นี่ก็จะมีใหม่เพิ่มมาคือ คาราเมลเอสเพรสโซ่นั่นเองนะคะ ส่วนอย่างอื่นนะคะ เราก็ยังไม่ได้ซื้อนั่นเอง เรามาดู อเมริกาโน่ก็มีแค่อย่างเดียวนะคะ ถ้าอันไหนที่ยังไม่ปลดล็อกมันก็จะเป็นกากบาทสีแดง เราก็เดี๋ยวค่อยซื้อในเวลาต่อไปนะคะ วันนี้เราจะซื้ออะไรดีนะ อืม ตอนนี้เหรอ เราไปซื้อเครื่อง เครื่อง เอ่อ ตู้แช่นมดีไหม จะได้มี อเมริกาโน่ with milk นะคะ แต่ว่าอันนี้ spicy อเมริกาโน่ เราต้องมีอบเชยนะคะ โอ้ย มีไอศครีมด้วยนะคะ มีกาแฟใส่ไอศครีม อันนี้ลาเต้นะคะ เรายังไม่ได้ซื้อเครื่อง เครื่องทำลาเต้หรือคาปูชิโน่หรือชานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังกดดูไม่ได้ อ่ะ ไป ไปกัน เอาล่ะ ถึงเวลาช้อปปิ้ง ว้าว เราซื้อได้ตั้งสามอย่างนะคะน้องๆ นี่ดอกไม้ เก้าสิบ เหรียญ ป้ายหน้าร้าน แปดสิบห้า เหรียญ แล้วก็เครื่องตู้แช่นม เจ็ดสิบห้า เหรียญ เอาอะไรดีอ่ะ เอาตู้แช่ดีกว่าเนาะ พี่ตัดสินใจ น้องๆตัดสินใจร่วมกันซื้อตู้แช่ โอเค เราได้ตู้แช่นมมาแล้วนะคะน้องๆ ว้าว อเมริกาโน่ with milk นั่นเอง ก็คือเรากดอเมริกาโน่เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่นมนะคะ ว้าว ดีใจจังเลย โอเค นี่ไง ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้เราช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราได้เงินมาเจ็ด เอ่อ เก้าสิบเจ็ด เหรียญนะคะ และเราก็เอาไปซื้อตู้แช่มา ตอนนี้เราก็เหลือเงินในร้านนะคะ ยี่สิบสอง เหรียญ เอาไว้ทอนให้ลูกค้านั่นเอง โอเค น้องๆ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ และก็ขอให้เป็นวันที่ดีที่สนุกที่มีความสุขสำหรับทุกๆคนด้วยเลยนะคะ รวมทั้งพี่ยินด้วย พี่ยินขออวยพรให้ตัวเองด้วยนะคะ เสร็จแล้วพี่ยินก็จะไปทำงานต่อแล้วนะ โอเค ไว้พบกันในวันพรุ่งนี้นะ อย่าลืม พรุ่งนี้เป็นวันอังคารที่สามนะคะ อย่าลืมมาขายกาแฟกันนะคะ อย่าลืมมาเจอกัน คิดถึงทุกๆคนนะคะ และก็ขอส่งความสุขไปให้ทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ นะคะ <laughs> เสียงแหบ ไม่มีเสียงเลยนะคะ โอเค รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ อย่าลืมมานะ